ทำไมนายไม่ถอดเขา
ด้านหลังสิ
เดี๋ยวไอ้ก่อนเดี๋ยวไอ้ก่อนเดี๋ยวดูมันนะดูมันนะ
ไม่เป็นไรกูเชื่อใจมึง
เฮ้ยโอ้ยเพื่อนกูเพื่อนกูในเพื่อนกู
ด่าไอ้ด่ากูเลย
เลยเพื่อน
กู ก็บอกให้ดูมันนะเออเนี่ยก็ดู
โอ้ย
กูเพื่อนกู
เพื่อนกูไอ้สัสเพื่อนกู
ไอ้เหี้ย
กูเหี้ย ตายตายอ่ะยิงโดนโง่ไอ้เหี้ย
เฮ้ยเหี้ยมองไม่เห็นเลยเป็นเปล่า
เฮ้ยออนวิ่งออนวิ่งสวย
นิ้วมันเล่นข้างล่างนะ
เออเดี๋ยว
โอ้ยโอ้โหกูมองไม่เห็น
นิ้วตายข้างล่างตาย
ตาย
นิ้วดีกว่า
แน่ๆอยู่นี่ตึงตัว ดูได้ด้วย สวย
Located a bomb. One op 4 remaining.
ดูก่อนดูก่อนใจเย็นดูก่อนมันอยู่ไหน อยู่นี่อยู่แล้ว อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่ไปเลยไปเลยไปเลย
เจ็บพี่ชุงในห้องเด็ก
โดโลอย่าไปโดโล
สวย
4 eliminated.
ระเบิด
เจ
ตรงเนี้ย
เฮียแบนดิตผมไม่แตกกูมากูแตกไอ้สัตว์ ในห้องนั้นเคลียร์
Claymore deployed. Changing mags.
ก็ลงบันได
ก็อยู่ไหนวะอ๋อ กูดูบันไดนี้อยู่อ่ะ
อุ้ยเจ็บพอดี
ดาว
Claymore mine is ready.
มัน
เคฟอยู่กับกูมึงกำลังไปหามึงนะเพื่อน
Defuser is online and active.
ซ้ายเข้า
สวยดาว
เฮ้ยเหลือตัวเดียว
คงแบบมันโดนไปแล้วรอบนึงอ่ะมันคงไม่อยากโดนอีกแล้วมั้ง
ก็วางไว้
Loading new mag.
งั้นดูบันไดพี่หน่อยนะเต็น
เก็บมองให้
นี่ไง
โอ้โหไอ้เหี้ยมันออกเอล่าเล่นล่างแต่น่าจะอ้อมไปอีกฝั่งหนึ่ง เฮ้ยบันไดมาแล้วบันไดมาแล้ว
บันไดมาบันไดมา
Online and active.
บันไดมาบันได สวยตาย
บันไดตายไหม
มีว่าบันได
แล้วมึงดูหน้ากูดูหลัง
เออ
ไม่มีโดนแล้วไม่มีโดนแล้วเออ โอ้มีโดนอีกเว้ยเออวะยอดกูดูให้ บันไดไม่ต้องห่วงบันไดไม่ต้องห่วง
เจ็บมากเจ็บมาก
กลัวบันได
โอ้ยที่ไม่ตายเจ็บแล้ว เจ็บคู่
ดึงก็ได้นะพี่ดึงไว้
ยังพูดไม่ทันหรอก
กูไม่ทันละ
ปาก ว้าวว้าวว้าวระเบิด
ตรงนั้นใช่ไหมด้านหลังอ่ะ
ผมดูบันไดนี้ให้อยู่
Op 4 has located a bomb. You know what to do.
มันโดนC4กูแล้วตรงไหนไม่รู้ที่ที่หนึ่ง
มึงขาดทำไม ไอ้เชี่ยแม่งขาด
มันกลัวรูกูเปล่า ต้องกลัวรู
One Op 4 remaining.
ไป อยู่ไหน
defuse ตรงนี้
นี่อุ้ยจะต่อยมันจะต่อยมันหน่อยสวัสดีเฮ้ยเหมือนกาลาดจะมา สวย
กาลีด้วย
ตัวหนึ่งนะ
เฮ้ยมีอีก
ผมไม่ว่าละมันต้องล็อกหมูก่อน
สองตัวเลยสองตัวเลย ดาวมั้งอ่ะ
กูเจ็บ
สวย
ตาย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 
กูล็อกให้อยู่เพื่อน
กูเริ่มชินกับเมาส์แล้วมึงมาสับ
ใครวะใคร แต่เจาะเงี้ยมันเรายิงทะลุมันก็ยังไงอยู่
สวยพี่
หายให้หาย หายให้หาย
โอ้
ชุบได้ปะ
เอาก่อนเพื่อน มันอยู่นี่ หน้าประตูโดล่าระวัง
โอ้โหเฮียเอ้ยกูโดนแตก
จระเข้
Where's the rest of you? You can run, but you can't hide.
ข้างหลังมีสอง
มันลงมาเลย เฮ้ยก่อน
You have been spotted by hostiles. Fall back.
เสี่ยงไป เอ้ยเอ้ยเอ้ยได้ปะโอ้โห ไหนวะเอาเหรอ
ย้อนสวยพี่
defuse ตก
หน้าต่างโดล่า ไม่รู้นะ คาดการ
อุ้ยอ๋อโตบันได มันโลมากพี่โดนผมยิงอยู่
ไปป่าก็ได้นะมันอยู่คนละฝั่งกันนะ
เอ็นอะไรโยน กูแทน
Breaking your ally.
Op 4 last stop
อ้าว
สวยพี่
Op 4 eliminated.
เดี๋ยวหลังมันก็มาปุ๊บโซนไปนะเออโซนไป กูจะดูรอมันโดดหลัง
ว่าจะตายก็ได้นะ
เออ
เฮ้ยดีคือตกของกู
รีฟิวตรงมึงเหรอ
ใช่
ไหนอะ
ตายหนึ่ง
ไหนอะเพื่อน
อยู่นี่ข้างนอกไปเด็กไปเด็กข้างนอกอ่ะปิดผ้าไว้
ตายเฮีย
แต่เล่นยังไงวะตรงเนี้ยมันดูกระจกได้ปะวะดูได้อยู่
ตายตายตาย
ดูได้พี่ผมจะเล่นตรงรูพี่ผมเล่นตรงรูแล้วเล็งไปตรง
15 seconds.
โอ้โอ้
ปืนพกมหาการ
Drone active.
ไป ตาย สวยเพื่อน
One OpFor remaining.
สวย
เฮ้ยระวังนะ
โอ้โหแล้วดูไอ้เชี่ยแม่งแบบ แม่งโหนกันสี่โอ้โหเกือบหมดทีม
เยเกอร์มั้ง เยเกอร์ตาย
เฮ้ยโอ้โหมันปิดหมดเลยเนี้ยไปวางได้
มันจะ C4 ดิ
ไปแล้ว
งั้นแฟดเลยแฟดเลยโอเค
โอ้หน้า อันนี้มันรู้แล้วเนี่ยอันนี้มันคือมันรู้แล้ว กูไฟไว้หน้าห้องแล้วเพื่อนวางเลย มัน C4 ใต้ตีนแน่
เฮ้ยผมจะสปอนให้
โอเค
Defuser is online and active.
กูกดปล่อย
สวยสวยสวย
สวยสวยสวย
Op 4 last stop standing.
พี่เจ
เดี๋ยวไว้ตัวนึงโอ๊ย นี่มาดิมาดิกูโยนกู
ไม่โดนอ่ะก็ไม่โดนกูสักอันอ่ะไม่โดนกูสักอันไหนไม่โดนกูสักอันไหนเหี้ย
ตรงกูว่าตัว ท้าย
อะไร อะไร
ฮะแค่มึงโดนแดกไงแค่มึงโดนแดก
Op 4 eliminated.
เลิก
ผมไม่งั้นกู MVP ไอ้เหี้ยก่อน ไอ้เหี้ยแล้วตัวอะไรเนี่ย